ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับสินค้าที่ผมสั่งกับทาง Lazada ไปนะครับ สินค้าที่ผมได้สั่งไปนะครับก็เป็น กริดไทอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็จะเป็น สินค้าที่นำเข้าจาก จัดส่งจากต่างประเทศนะครับ ก็คือ สั่งไปประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็ครบเจ็ดวันพอดีนะครับ ก็ได้รับของมานะครับ วันนี้ เดี๋ยวจะมาแกะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าสินค้าที่ผมได้สั่งไปนะครับ แล้วจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ จะมีคุณภาพขนาดไหนนะครับ ตัวนี้นะครับผมได้ลองแกะ แพ็กเกจนะครับ ที่เขาได้แพ็คส่งของมาให้ผมนะครับ ก็ น่าเพื่อสะดวกนะครับในการแกะ ก็จาก ตัวกล่องนะครับ ตัวแพ็กเกจ ผมไม่แน่ใจว่าสินค้าที่จะส่งจากทาง Lazada นะครับ ที่จะส่งจากต่างประเทศเนี่ย เขาจะแพ็คอย่างนี้เหมือนกันไหม เพราะว่า ผมได้เคยสั่งสินค้าตัวหนึ่งก็คือ เป็นการจัดส่งจากต่างประเทศเหมือนกันนะครับ ก็ ลักษณะการแพ็คเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ โดยด้านนอกนะครับจะเป็นพลาสติกนะครับ เป็นเป็นกระดาษพลาสติกเนี่ย ที่ ลักษณะสีขาวนะครับ ก็ข้างในนะครับจะเป็นสีดำเนี่ยแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ อ พอดีได้รับมาวันนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับข้างใน พอแกะถุงถุงพลาสติกออกนะครับ ก็จะเห็นนะครับแพ็กเกจนะครับที่เขาได้แพ็คนะครับ เป็นโฟมกันกระแทกนะครับ ก็ หนาใช้ได้นะครับ ก็เป็นเนื้อดีนะครับ เป็นโฟมชนิดเนื้อดีเลยนะครับ ตัวนี้ เขาก็ น่าจะแพ็คอย่างแน่นหนานะครับ เพราะมีการซีลนะครับ เป็นกระดาษกาวนะครับ ตัวนี้ก็ แพ็คเพื่อ กันกระแทกมาให้นะครับ ก็แกะออกมากล่องด้านในนะครับ พอแกะออกมานะครับ ตัวกล่อง เป็นกล่องสีน้ำตาลนะครับ ไม่มีโลโก้ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลัง ด้านข้างนะครับ ด้านบนไม่มีอะไรเลย นะครับ เป็นกล่องกระดาษ นะครับ เปล่าๆเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวแกะให้ดูข้างในนะครับ พอเราเปิดออกมานะครับ ก็จะพบกับตัวสินค้านะครับ ก็เป็นตัว Grid Tie Inverter นะครับ ตัวนี้นะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็น ตัว คู่มือในการใช้งานนะครับ เป็น Quick Start Guide นะครับ ก็จะเขียนว่า ยี่สิบสองถึงหกสิบ โวลต์นะครับ Smart Grid Tie Micro Inverter นะครับ เป็น User Manual นะครับ ข้างในก็จะแสดงรายละเอียดต่างๆนะครับ พวกสเปค พวก ข้อควรระวังนะครับ วิธีในการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ ถ้า ใครยังไม่ได้มีความรู้หรือว่า มั่นใจในการต่อนะครับ ก็สามารถอ่านแล้วก็ศึกษาได้นะครับ จริงๆก็ควรจะอ่านนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูสเปคสักนิดนึงนะครับ สำหรับตัว Grid Tie Inverter ที่ผมได้สั่งไปนะครับ ก็สเปคมันจะอยู่ที่ หกร้อย วัตต์นะครับนี่ หกร้อย วัตต์นะครับ ทีนี้ ดี ซี Input Range นะครับ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงหกสิบ โวลต์ ดี ซี นะครับ โดยจะทำงานที่ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด โวลต์นะครับ รองรับกระแสที่ ห้าสิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้ สามารถจ่ายไฟได้ทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบ โวลต์ D โวลต์ เอ ซี นะครับ แล้วก็ สองร้อยหกสิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ ตัวนี้ก็จะบอกพวกสเปคนะครับ มี แอล อี ดี มีพัดลมนะครับ กระแส standby power standby อยู่ที่ สองถึงสาม วัตต์นะครับ ตัวนี้ ก็ เสร็จไปนะครับ ตัวนี้เป็น user manual นะครับ ก็มือก็คือคู่มือการใช้งานนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับที่อยู่ในกล่องนะครับ ก็จะเป็น สายไฟนะครับที่ใช้เชื่อมต่อกับ Grid Tie Inverter นะครับ ตัวนี้ จะมีลักษณะเป็น ปลั๊กสามตานะครับ ก็จะมีด้านหนึ่งที่ใช้เชื่อมต่อกับ Grid Tie นะครับ กับตัว Grid Tie แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเชื่อมต่อกับ ปลั๊กไฟบ้านนะครับ พอมาดูข้างในนะครับ ตัวพระเอกของเรานะครับ เป็น Grid Tie Inverter นะครับ ผมแกะออกมาให้ดูนะครับ ก็อยู่ในถุงพลาสติกนะครับ ก็ตัวนี้ก็ไม่ได้ซีลอะไรมานะครับ ก็คือเป็นถุงพลาสติก พับเฉยๆนะครับ อ่า พอหยิบมานะครับก็ น้ำหนักนะครับใช้ได้เลยนะครับ เป็นตัวเครื่องบอดี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ถ้าเดาไม่ผิด ค่อนข้างหนาพอสมควรนะครับ ถามว่าตัวเครื่องนะครับเนียนใช้ได้นะครับ ตัวนี้ถ้าเดาไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศจีนนะครับ แต่ว่า เขาไม่ได้ตีตีตาหรือว่าติดยี่ห้อนะครับ เพราะว่า ถ้าตามความเข้าใจของผมเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาทำแบรนด์นะครับ ก็จะเป็นการเสียค่าแบรนด์ แล้วก็จะ ใช้ขายในราคาที่สูงขึ้นนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนของตัวเครื่องเนี่ย จะสังเกตว่า เขียนว่ากริดไทอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์นะครับต่างๆ ก็จะมี ห้าสิบถึงทับหกสิบ เฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแสดงรูปคลื่นแบบ Pure Sine Wave นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นครีบระบายความร้อนนะครับ ทั้งสองข้างนะครับเหมือนกันนะครับ สำหรับด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีพัดลมระบายอากาศหนึ่งตัวนะครับ ถัดมาก็จะเป็นฟิวส์นะครับ ขนาด สามสิบ แอมป์ สองตัว แล้วก็ขั้วสำหรับต่อไฟ ดี ซี นะครับ เป็น ดี ซี Input นะครับ เป็นไฟบวกและไฟลบ เราก็ต่อเข้าตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ ด้านหน้าก็จะ เป็น จุดเชื่อมต่อปลั๊กนะครับ กับไฟบ้านนะครับ ถัดมาก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ แสดงสถานะ ต่างๆนะครับ ก็จะมี ไฟนะครับ เป็นแสดงความถี่นะครับ สำหรับบ้านเราก็จะเป็น ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ เอ ซี Volt Display นะครับ ก็จะเป็น สองร้อยสามสิบ โวลต์ เอ ซี แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โวลต์ เอ ซี นะครับ แล้วก็ไฟแสดงสถานะขัดข้องนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น Power Output Display นะครับ ก็จะเป็นไฟแสดงสถานะ การจ่ายไฟ ออกสายส่งนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเรามีไฟ จากแผงโซลาร์เซลล์มากนะครับ ไฟสถานะก็จะขึ้นสูงนะครับ ถัดมานะครับเป็น ดี ซี Voltage Range Display นะครับ ตัวนี้จะแสดงสถานะ ว่าไฟของเราที่ใช้เชื่อมต่อกับ กริดไท อินเวอร์เตอร์ เนี่ยเป็นไฟที่อยู่ในแรงดันระดับ Low หรือว่า High นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับตัวนี้ สำหรับด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ด้านล่างก็จะมีสติกเกอร์จากทางผู้ผลิตนะครับ บอกว่า power นะครับอยู่ที่ หกร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ ดี ซี input นะครับ ก็คือไฟที่ใช้ในการเชื่อมต่อเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงหกสิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ ไฟกระแสไฟออกนะครับ จะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ ตัวเครื่องนะครับก็จะมีจุดยึดน็อตมาให้ สี่ จุดนะครับ อยู่ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ก็สินค้าตัวนี้นะครับ ก็ถามว่า อุปกรณ์ก็เนียนใช้ได้นะครับ ก็คือ ผู้ผลิต ก็ผลิตได้ค่อนข้างดีนะครับ สินค้าก็ ก็ค่อนข้างมีคุณภาพพอสมควรนะครับอ้อนี่ครับ ด้านหน้านะครับจะมีรูนะครับ สำหรับระบายอากาศอยู่สองข้างนะครับ ก็คือซ้ายขวา ส่วนด้านหลังของตัวเครื่องก็คือมีพัดลมนะครับ เพราะว่าการระบายอากาศของตัวเครื่องนะครับ ก็จะดูดอากาศจากทางด้านหน้านะครับ ก็คือจะผ่าน วงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็จะดูดความร้อนออกจากทางด้านหลังเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับจากเท่าที่ผมศึกษามาหลายๆท่าน ที่เคยเล่นไฟ โซลาร์เซลล์นะครับ ที่เคยใช้งานโซลาร์เซลล์เนี่ย เขาแนะนำว่า ให้ ติดนะครับเป็นตาข่ายกันแมลงหรือว่ากันจิ้งจกนะครับ เพราะว่าตัวนี้ ส่วนใหญ่กริดไทที่พังเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็น แมลงหรือว่าจิ้งจกนะครับ เข้าไปทางช่องรูระบายอากาศของพัดลมเนี่ย จะทำให้อุปกรณ์หรือว่าวงจรข้างในของตัวกริดไทเนี่ยไหม้นะครับ แล้วก็เกิดความเสียหายได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทดลองนะครับ การเชื่อมต่อให้ดูนะครับ ว่าการทำงานของเครื่องเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ